สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่งาน Motor Expo ครั้งที่ สี่สิบสอง วันนี้ Nissan Emperor จะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ เข้าไปดูและสัมผัสบรรยากาศภายในบูธของ Nissan นะครับว่ามีอะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นนะครับ Motor Show ของเราจะมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ จนถึงวันที่ สี่ เมษายน สองห้าหกสี่ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูนะครับว่าในงานมีอะไรกันบ้าง ตามผมเข้าไปเลยนะครับ ตอนนี้ครับเรากำลังเดินเข้ามาในบูธนิสสันมีรถ ทุกรุ่นให้เลือกตามใจของคุณลูกค้านะครับ เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่คนที่ปรึกษาการขายของเรานะครับ อธิบายนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผม วันนี้เราอยู่กับนิสสัน New Navara ใหม่ครับ เป็นตัวแต่งโชว์ในงานนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแต่งพิเศษแต่ไม่ใช่ของโรงงานนะครับ อันนี้เป็นตัวที่ แต่งให้โชว์ โชว์ให้ดูว่าเฮ้ยนาวาร่าเราก็แต่งแบบยีราฟแคระอย่างนี้ก็ได้นะครับผม ราคา หกแสนเก้าพัน แล้วมาทำเป็นตัวนี่เลย Specialist คือเป็นตัวพิเศษล้ำ ยุคใหม่ของนิสสันนาวาร่าเลย แรงและประหยัดมากๆนะครับผม
ซื้อกับเรานี่เราแถมให้หมดเลยไหมครับเนี่ย
เออแน่นอนนะครับ มาเลยครับนิสสัน EMPEROR เราจัดเต็มแน่นอนอยู่แล้วครับ ทั้งชุดแต่งและล้อแม็กมาเลยครับผม
อ่าฮะอ่าว่าวันนี้ครับที่ปรึกษาการขายคุณเจเจครับผมคนสวยของเราใน Emperor นะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จะบอกว่าที่เจมา ยืนอยู่ข้างหน้าบูธของนิสสันนะคะวันนี้เจตั้งใจเลยนะคะ ที่จะขายรถนิสสัน Kicks e-Power ใหม่นะคะ ที่เป็นรถพลังงานที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่ต้องชาร์จ สีใหม่ล่าสุดของเราสีอะไรคะ
สีเหลืองคร
สีเหลืองัค่ะสวยไหมคะ
บ
สวยมากเลย กระจังหน้าแบบ V-Motion ที่สำคัญโลโก้นิสสันข้างในเนี่ยก็คือว่ามีเรดาร์เซ็นเซอร์นะคะ บ่งบอกในเรื่องของเทคโนโลยีความปลอดภัย แล้วก็อุปกรณ์อำนวยความสะดวกสบายต่างๆ
e-Power เนี่ยครับ มันเป็นเทคโนโลยีใหม่ของนิสสันใช่ไหมครับ
ค่ะอธิบายง่ายๆเข้าใจตรงกันนะคะ สั้นๆได้ใจความก็คือว่ารถนิสสัน Kicks e-Power ใหม่เนี่ย จะเป็นรถที่ไม่ต้องชาร์จหนึ่งเลยก็คือว่าเขาใช้เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีค่ะผลิตกระแสไฟ แล้วไปเก็บไว้ในยังแบตเตอรี่นะคะ แล้วขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่ต้องชาร์จ เพราะฉะนั้นหนึ่งเลยเนี่ย เครื่องยนต์ที่ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เนี่ย ค่า maintenance ก็ถูก แต่ว่าหลายท่านแบบ อุ้ย เครื่องยนต์แค่ หนึ่งพันสองร้อย ขับได้เหรอ ไม่เลยค่ะ เพราะว่าเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ของเราเนี่ย ให้แรงม้าในกำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ส่วนแรงบิดเนี่ย สองร้อยหกสิบ นิวตันเมตร เพราะฉะนั้นเนี่ย เทียบเท่ากับลูกค้าเนี่ย ขับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี เลยค่ะ
ผมที่ปรึกษาการขายเน่งครับ
ที่ปรึกษาการขายน้ำทิพย์ค่ะ
วันนี้เราอยู่ในงานมอเตอร์โชว์กันนะครับผม วันนี้ผมมาแนะนำผลิตภัณฑ์
ใช่ค่ะ
ในส่วนของตัว New Nissan Almera นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมอธิบายเบื้องต้นคร่าวๆแล้วกันนะครับ ไฟด้านหน้าจะเป็นไฟ แอล อี ดี Full Time ทั้งหมดซึ่งปกติเนี่ย ตัวโลโก้เนี่ยครับ จะไม่มีพลาสติกบังหรือว่าครอบอย่างนี้นะครับ ในส่วนของตัวนี้ครับจะมีตัวเรดาร์อยู่ข้างในด้านในนะครับแม้กระทั่งตัวกล้องเองก็อยู่ด้านในทั้งหมดโดยปกติล้อเดิมของมันเนี่ยครับจะเป็นล้อขนาด สิบห้า นิ้ว แต่ตัวนี้ครับเป็นล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ถ้าลูกค้าสนใจในส่วนของล้อตัวนี้ครับ ซื้อเพิ่มครับลูกค้าราคาไม่แพงเลยครับ ตัวนี้เป็นตัวชุดแต่งก็เลยจะมีการครอบที่เป็นสีดำนะครับทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับถัดมาครับ ด้านข้างตัวนี้ จะมีคิ้วเอาไว้กันรอยนะครับ ลูกค้าแต่งไว้ให้มันดูสปอร์ตมากขึ้นครับผมถัดมาด้านหลังนะครับ ไฟเบรกเป็นแบบไฟ แอล อี ดี ทั้งหมดเลยครับ ทุกดวงเลยนะครับ และที่เห็นเด่นๆตัวนี้ครับ ตัวสปอยเลอร์โดยปกติ ในตัวของอามิร่าทั่วไปครับ จะไม่มีสปอยเลอร์มาครับ ตัวนี้จะเป็นตัวชุดแต่งของแท้ของนิสสันเลยนะครับผมด้านในครับ มาดูด้านในกันดีกว่าครับผม พื้นที่ในการเก็บสัมภาระเลยครับ กว้างขวางมากเลย ชุดปะยางฉุกเฉินนะครับ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ยางอะไหล่ครับ ต้องซื้อเป็นตัว อี แอล ตัว E หรือตัว S เท่านั้นนะครับผม
แคมเปญของเราตอนนี้นะคะ ก็จะมีดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ผ่อนยาว สี่ ปีนะคะ แล้วก็ดาวน์เริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ พร้อมชุดแต่งด้วยนะคะ ค่ะ ถ้าสนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ
ตอนนี้เรามาเจอกับ ที่ปรึกษาการขายโอมนะครับ กับที่ปรึกษาการขายฮาร์ดนะครับ เดี๋ยวผมขอมอบหน้าที่นะครับ
เราอยู่ในงาน MOTOR SHOW ใช่ไหมครับพี่ฮาร์ด
ใช่ครับผม
ตอนนี้เราอยู่กับตัว Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ เป็นสีขาวตัวสิบประตูภายนอกโดดเด่นมากเลย สวยดุดันมากอ่า
ตัวนี้นะครับจะมาพร้อม แม็ก สิบเจ็ด ไฟของเรานะครับผมจะโดดเด่นมากนะครับ ตัวนี้เป็น แอล อี ดี Projector ไฟ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกนะครับ แอล อี ดี Projector ครับผม
ใช่ครับ มาพร้อมกับแคมเปญนะครับพี่ฮาร์ดแคมเปญก็ ถ้าลูกค้านะครับ ถ้าลูกค้าจัดกับจัดแคมเปญกับนิสสันลิสซิ่งเนาะ
ครับผม
จะได้ตัวแพ็กเกจ safe safe นะครับ ดูแลดูแลเช็คระยะถึง ห้า ปีเลยนะครับ ดอกเบี้ยของเราถูกมากๆนะครับ เริ่มต้นแค่ ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเอง หรือว่าจะเลือกผ่อนอยู่ที่ แปดพัน บาท พี่ฮาร์ดเดี๋ยวเดี๋ยวเราพอกันนะ
ครับผม
ตัวนี้เดี๋ยวพาไปดูตัวแต่งของเราที่แต่งพิเศษดีกว่า
โอเค ครับผมเดี๋ยวยังไงผมพาไปดูตัวแต่งนะครับผม
นะครับเดี๋ยวเชิญด้านในเลยนะครับ ตัวนี้นะครับพี่ฮาร์ดก็จะเป็นตัวชุดแต่ง
EMPEROR วันนี้พาตะลุยบูธนิสสันหวังว่าท่านทุกคนคงจะได้รับข้อมูลหรือแคมเปญอะไรต่างๆ การมาซื้อรถของนิสสันนะครับ จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ กับนิสสัน EMPEROR ผมขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ